ยิง Flatline มันดีกว่าเล่น
ไปไหนดีครับ carrier ตรงนี้
Flatline
เดี๋ยวเราจะไปนู่นดีครับ
ตรงตรงไหนก็ได้
งั้นตรงนี้เลยครับ
เจอ Flatline ที่ไม่ได้อยากเล่น Flatline ลงสวนดีกว่า
Remember, eyes on the prize.
มันมีมากับเราตีหนึ่งนะ เอ๊ะ ไม่ไม่ลงกับเราวะกู ดิ่งลงตึกเลย
โน่นไปลงตรงนี้กันนะพี่ เยอะเลยด้วย ประมาณห้าหกตี้เลย
โอ้ย
อืม
อย่าไปลงข้างบนเชียวนะ อันตรายอันตราย
ไข่เขาเล่นนี่แมนก็บอกใครเขาเล่น
ทำไมอยู่ดีๆคิดอะไรได้ในหัว
คิดว่า
Occupation
<laughs>
คาแมง คาแมงคาแมง ข้างหน้า
โรเจอร์
ครับ
ฝั่งนี้สองตัว
Not likely.
สะพานสะพานสะพาน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่สะพานก็ล่างสะพานอะ
ล่างอ่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
ล่างเหรอ ฝั่งนี้ไม่เห็นน่ะ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว มันวิ่งมาเก็บของแล้วก็ มันเพิ่งรูดขึ้นเลย เราขึ้นหลังมันได้
ปักช็อปได้นะ
ขึ้นแม่งก่อน ข้างบนทีเดียว
มัสซีนาบอน มัสซีนาบอน อาชา
ข้างหน้า
มี Occupation ทั้งหลาย ยอด
หมดแล้วปะ
ยัง
ครับเหลือฝั่งนู้น
มากกว่า เพราะพวกแกมัน
Mama's got a brand new bag. Battery here. Hell of a time to go shopping.
ขอบคุณครับน้องเมยานีของสำหรับ subscribe ครับจะรับครับผม thank you
น่าเลย
โอ้ย
Another squad down. Half the squads are down. There's a full kill every minute.
ยิงแรงเกินกู
มันจะจี้ของ กรอบทองในนั้นด้วย
เห็นไหมเห็นไหมโดนไฟโดนไฟโดนไฟอยู่
ให้เจ็ดสิบพี่ฮอริซอน
ฮ่าฮ่าจะจิกของไอ้พวกนี้ทางลัดนี่หว่า ไม่ยอมไอ้นี่อ่ะ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมหากุญแจ
แย่ว่ะแย่
มีคนมามีคนมาข้างหลัง
มีคนมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
อุ้ยมันรู้
ห้องสองพี่
เปิด
ไม่ถึงว่าเราเนียนทำเป็นแบบว่าเราไม่รู้เรื่องว่ามันมาไง มันจะได้กล้าเดินเข้ามาโดนเราเปิด แล้วมันก็หน้าโยกไปเลยครับผม
สองตัวนะคนละประตูนะพี่อย่าเพิ่งมันมีสองตัวตัวขี้กับตัวซัมติง
มีชุบพี่
จีนจีนไปคนเดียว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 
โอเคโอเค
นี่เข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ ให้มันชุบไปมันไปเจอกันเอง
พี่ ก็แตก
จะตาย มาสั่นล้มตัวนึงแก๊สอยู่นี่
ขวาพี่
ของจะมาเลยเนี่ย
ห้าสิบ
มาเจอมาเจอเออน่าจะเหลืออีกตีหนึ่ง หรือเปล่า ตีแรกให้เรายิงหนีไปอะ
อ่าตายแล้วค่ะ
โอ้สบาย โอ้โห มีมีสาวไหมต้น
เสามีพี่
ปักเลยอยากหากระสุน
อืม
กระสุนหมดแล้ว ทำไมแบตเตอรี่กูเยอะจังวะ โอ้ยกระสุนโง่เกินมีอยู่แปดสิบ <laughs> กูก็กะว่าเออเดี๋ยวกูโกยอีกรอบนึงเว้ยกระสุนโง่เกิน
ก่อแดงหมูด้วย
เคเบอร์ไป
มันกำลังวิ่งมานะ
เราไปสี่สองเรท
เปิดทองจะแตก
โดนเคเบิลซัดเขาที่หน้าว่ะ ขอเน้นๆ
เรทโดนโดนระเบิด
ไปไป ไม่หันอีกตัวหนึ่งได้ไงวะเนี่ยกู
สองตัวสองตัว
อันนี้ชุบตัวเองนะ ตัวนี้มันชุบละ
เกลี้ยง
เก่ง
ยอด
พวกคลีนใช่ไหม รู้เลยว่าข้างข้างลำตัวมันยิงข้างเอวมันปั๊บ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  ชนะเลยเดียวไม่ไหวใช่เอ้แต่มันก็อวยไปแล้วนะ เดี๋ยวมันชอบอวยแบบแปลกๆอวยคม แอร์มาจัมมาสเตอร์ ขอบคุณน้อง ปุ๊บปั๊บครับสำหรับการ gift sub ครับขอบคุณมากครับ thank you ขอบคุณครับ
Let's land here. Here we go. Ready up.
thank you thank you เด้อ ชาวประชาทั้งหลาย ขอบคุณเซนครับ subscribe สองเดือนครับผม thank you welcome back ขอบคุณมากครับ thank you หลายๆเด้อ หนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านขอให้ร่ำขอให้รวย
ไอเทนเวลสี่
อะไรอ่ะ
มีอีกตัวพี่ ไปอีก
โอ้โหแม่งจะตายอยู่แล้ว
โอ้เชี่ยโดนระเบิดตัวเอง
โอ้ช่วยกูทีสามตัวอยู่กับกูเนี่ย
ตายซะพี่ต้น
ตัวเดียวต้น เออสวย
ยอด
เอ้ยมีคนชุบแล้ววะ
เออ
มีคนมา
ตาย
อยู่นี่
มีตรงนี้ด้วยนะ
แป๊บนึงนะครับใครกดซับเรา
ตรงนี้มั้ง
ชาวประชาทั้งหลายโปรดรอแป๊บ
เรามา ใครวะเนี่ยยังอยู่นะตรงนี้
เติมยาแป๊บ ขอบคุณ โอ เอ็ม เอฟ November ห้าสิบ Y ห้าสิบ year thank you ขอบคุณมากสำหรับการ subscribe ครับยินดีต้อนรับฮะขอบคุณครับ ขอบคุณไบรท์ด้วยสำหรับห้าเดือน resub thank you welcome back
โดนอะไรเขาทำไม
for the five months zero thank you ข้างล่าง
สองตัวตรงนี้ ข้างล่างเวทกับโรบ้า เวทอยู่นี่ โรบ้าอยู่ผม
บ้าเจ็บคาดลงบ้ากัน
เวทเขาช่วย
Picked up our teammate's banner. Need to recharge my shield.
มีคนมาอีก ที่เล่นในบ้านเล่นในบ้านเล่นในบ้าน
โอ้ ครับมาแล้วครับ
งเงี้ย
โอ้เฮียมาเก็บของแล้วออกไอสัตว์ฆ่าแม่ง
อีกตีหนึ่ง
ก็แตก ออกเลย
โอ้
ต่ออีกตี
เจอกู
Placing a portal.
ใต้ตีนนะต้น
เดี๋ยว
โอ้ยตี
Kill the enemy.
ตีหนึ่งนี่หว่า
โลแล้วพี่
Whole squad's down. You made the right choice.
จีนอยู่ไหนอะมาฝั่งนี้ได้ปะ
อืมห้า
มีตีหนึ่ง
ยิงให้อยู่
ตัวเดียว
อย่ามาอย่ามาจะถึงถึงแล้วเฮ้ยนี่ขยันปาระเบิดใส่กูด้วย
Recharge my shield. One second. We got this.
มันอยู่มันมันอยู่สะพานนะรีบวิ่งเข้าบ้านเลย วิ่งเข้าบ้านไปก่อน มันอยู่สะพานนี้
Attacking here.
โอ้เราแม่งโคตรหนังชีวิตหนีตาย
Healing up. Eyes are open though.
ขอบคุณต้นด้วยเดฟเตอร์ gift sub ขอบคุณเอ่อแร็กโตสำหรับการ gift sub สองคนครับให้กับเพื่อนๆขอบคุณบอยแนทนะฮะสำหรับ subscribe tier หนึ่งครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะขอบคุณ Need More Sleep subscribe เช่นกันครับผม thank you
บนสะพาน
เล่นในบ้าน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 เลย เล่นในบ้านสู้ในบ้านปล่อยเลยต้นปล่อยเลยเล่นข้างใน ให้พังประตูเข้ามา
ปัดเท้าก่อแตก
โอ้ย กูสวยเกิน
มันหน้าต่างอะ
ระวังระวังเนาะ
ตัวแตก
ล้มตัวหนึ่ง ลงช่วยต้น อยู่ไหนต้นอยู่ไหน โอเคข้างนอกตายตัวหนึ่ง
พี่แต่ก็ มันกำลังจะเข้า
ล้มตัวหนึ่ง กำลังปีนขึ้นอีกตัวหนึ่ง
สอง
ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวท้ายตัวท้ายเลยเลยเลย เฮ้ยเพื่อนมันชุบ
เออ
มึงดูดิเหลือสอง squad อะเราไม่ได้ไปไหนเลยเราอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ ลาย
เราอยู่ตรงนี้มาตลอดเลย ข้างหน้าเราทีหนึ่ง ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยากัน
พอแตกเลือดตัวพี่
ไปด้วย
ฝั่งไหนจริงข้างนอกเหรอนอกรั้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เห็นแล้ว เปิดโหวตระหว่าง Subscribe เรา
เลือดลง
เราจะตอนนี้คือกำลังทำทยอยทยอยทำ emote ใหม่อยู่ระหว่าง ทำเสร็จแล้วก็ทยอยอัพกับทำเสร็จทีเดียวแล้วแล้วอัพตูมเดียวเลยสี่สิบอัน เราจะทำยังเราจะเราจะเลือก way ไหน เผื่อบางคนอยากเล่น emote ใหม่ก่อน
You are the Apex Champions.
เราควรเปิดโหวตไหมประชาธิปไตย ส่วนตัวคือผมมันยังไงก็ได้ แบบตูมเดียวสี่สิบอันอัพทีเดียวเลยใช่ไหม โอเค ได้เลย